พิมเสนน้ำครับวันนี้ ของชำร่วยที่ขายดีอันดับต้นๆของเรา เป็นพิมเสนน้ำหน้าตาอย่างนี้นะ แต่ว่ามันจะมีอีกไซส์หนึ่งนะขนาดเล็กกว่านี้ ทีนี้มาให้ดูว่า เฉพาะในตัวที่เป็นไซส์ ขวดทรงสูงเนี่ย ก็ยังมาในหลายแพ็กเกจ ห่อ ด้วยถุงแก้ว นะครับ อันนี้เป็น ห่อถุง พลาสติกแก้ว ตัวนี้พูดไม่หมดเป็นไหมแก้ว ถ้าลูกค้าเคยเห็นหรือว่าเคยได้รับแล้วก็ติดใจ ในกลิ่นในสรรพคุณของ พิมเสนน้ำที่เป็น ขวดอย่างนี้ มีข้อความลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็ขอ ให้มาอุดหนุนกันใหม่ได้นะครับ เหมาะที่สุดก็ ตัวนี้จะเหมาะที่สุดกับการที่ต้อง ขนส่งทางไกล เพราะว่าแพ็กเกจค่อนข้างแน่นหนา กล่องนี่อย่างแข็งแรง ตัวนี้ก็สวยงาม สวยงามติดโบติดอะไรก็ สมบูรณ์เลยสั่งกับร้านเราเนี่ยตัวสติกเกอร์มีให้พร้อม ตัวนี้จะค่อนข้างดูเป็นผู้ใหญ่หน่อย กับสไตล์ที่เป็นดั้งเดิมที่ใส่ถุงไหม เดี๋ยวลองไปดูในคลิปวิดีโอจะเป็น ตัวอย่างงานจริง ลูกค้าทั้งที่มารับหน้าร้านแล้วก็ที่นัดส่ง ในเชียงใหม่เราก็ส่งนัดส่งได้ที่บิ๊กซีดอนจันทร์บิ๊กซีแม่เหีย อำเภอรอบๆปกติส่งรถคิวได้ ส่งได้ทุกวัน ต้นทางอาจจะเป็นช้างเผือกอาจจะเป็นประตูเชียงใหม่หรือว่า กาดหลวง ส่วนจังหวัดรอบๆเนี่ย แม่ฮ่องสอนเราส่งทางเปรมประชา ที่เหลือเชียงรายพะเยาเนี่ยชัดเจนว่าเป็นกรีนบัสแพร่น่านก็เหมือนกันแพร่น่านนี้แนะนำว่า บางช่วง รถในแต่ละวันอาจจะมีน้อย ก็ถ้าสามารถที่จะเคลียร์ยอด วันก่อนหน้าจัดส่ง วันถัดมาเราจะได้จัดส่งตั้งแต่เช้าตรู่ ลูกค้าปกติก็รับภายในวัน นะครับ รับภายในวัน เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง จังหวัด รอบเชียงใหม่ที่ส่งเป็นประจำอีกจังหวัดก็คือจังหวัดลำปาง ลำปาง ลูกค้ารับที่ ขนส่งลำปาง เป็นรถตู้บลูไนล์ ลำปางนี้ไวมากถือว่าสะดวกมากเพราะว่ารถตู้เนี่ยวิ่ง ทุกชั่วโมง แล้วก็ไวด้วย สำหรับลูกค้าลำปาง นะครับลำพูนอีกจังหวัดหนึ่งลำพูนนี้ถึงแม้จะอยู่ใกล้กันลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะ แวะเข้ามาเอาหน้าร้านได้ แต่ว่ากรณี ต้องการ ผ่านรถคิวก็จะมีรถคิวรถฟ้า ก็ต้นทางกาดหลวงกับตรง ตีนขัวเหล็ก ตรงนี้ก็ไปรับที่ ปลายทางอำเภอเมืองลำพูน โซนลี้ ป่าซางลี้บ้านโฮ่งนะครับจะเป็นรถ เมล์เขียวรถเมล์เขียว จะส่งได้ทุกวันเช่นกันครับ มาดูรีวิวกัน นี่เป็น ขวดเล็กที่พูดถึง สวยงามนะสวยงามเลยล่ะ สำหรับวัดที่อยู่ไม่ไกลจากร้าน เราสามารถจัดส่งให้ได้ถึง หน้างาน อันนี้เป็นบรรยากาศในร้าน ครับร้านเรามาง่ายการเดินทางค่อนข้างสะดวก เส้นหนึ่งติด ทางเข้าสายต้นยางอีกเส้นหนึ่งเนี่ย ทะลุออกไปก็จะเป็นวงแหวนรอบสอง ใกล้ๆกับตรงเจ้าแม่กวนอิม ค่อนข้างยืดหยุ่นนะวิธีการจัดส่งเนี่ย หลายๆท่านสะดวกที่จะให้เราเรียกแกร็บ ส่งไปสถานที่ของท่าน เมื่องานเสร็จทันที ได้เรื่องความไวอย่างแรกได้เรื่องความไว แล้วก็ไปส่งถึงที่ ก็เป็นการเก็บเงินค่าส่งปลายทาง